สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจ ประโยชน์ของการเลี้ยงสุกรมีหลายประการ เช่น สุกรทำการเปลี่ยนผลผลิตในฟาร์ม ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถที่จะใช้ผลผลิตนั้นเป็นอาหารได้โดยตรงมาเป็นอาหารที่มีคุณค่าและมนุษย์ชอบ อาหารซึ่งเป็นผลผลิตที่เหลือและสุกรกินได้ แต่มนุษย์ไม่สามารถกินได้ ได้แก่ อาหารคือสัตว์ทั้งตัวที่ต้มด้วยความร้อนสูง เนื้อป่น และกากเมล็ดพืชน้ำมัน
งานเลี้ยงไก่อยู่ได้กับอาชีพเกือบทุกสาขาบุคคลอาชีพต่าง ๆ ถ้ามีดินว่างเปล่าซึ่งไม่เป็นที่รบกวนแก่ผู้อื่น ก็อาจจะเลี้ยงไก่ไว้กินเนื้อกินไข่เพื่อช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัวได้เป็นอย่างดี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง หนึ่ง ความพอประมาณ ห่วงสอง ความมีเหตุผล ห่วงสาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วย ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน สอง เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน พวกเราขอการจบการนำเสนอแค่นี้ ขอบคุณค่ะ